นี่นะตัวที่เกิดปัญหาในเกียร์ลูกนี้นะลูกปืน อ่ะลองหมุนฟังเสียงหน่อย เสียงเป็นยังไง นี่นะ ชัดเจนนะผม ปัญหาที่เจอ สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันในหนึ่งคลิปหนึ่งงานหนึ่งเคสนะครับกับงานแก้ไขปัญหา ระบบเกียร์นะคันนี้ Ford Fiesta นะมีอาการ เกียร์มีเสียงดังนะ เวลาขับไปในเกียร์มีเสียงดังควัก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 นะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นที่กล่องเกียร์เป็นปัญหาไม่ใช่นะคันนี้ เราลองขับทดสอบดูแล้วนะ ต้องยกเกียร์ ลงมาดูด้านในเกียร์กันนะถึงสาเหตุที่เจอนะ วันนี้เราดูเราชมเราตามนะว่าจะจบที่ตรงไหนนะกับเคสนี้ ปัญหาเรื่องเกียร์มีเสียงดังนะครับ ใน Ford Fiesta ไปต่อกับการแก้ไขปัญหาเกียร์ Fiesta นะคันนี้มีปัญหานะครับ เสียงเกียร์หอนหรือว่าพังนะครับ อันนี้เราเลือกมาหมดแล้วนะดูชิ้นส่วนด้านในนะครับ เห็นไหมมีเดี๋ยวให้ดูเศษ ขี้เหล็ก เศษขี้เหล็กที่ติดอยู่ใน เซ็นเซอร์นะที่ตกค้างอยู่นะครับ นี่นะเห็นไหมครับ ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวให้ดูถึงตัวปัญหาของเขานะ ในเกียร์เฟียสต้าคันนี้นะ ลูกปืน นะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าตาที่เป็นปัญหานะครับ นี่นะตัวที่เกิดปัญหาในเกียร์ลูกนี้นะลูกปืน อ่ะลองหมุนฟังเสียงหน่อย เสียงเป็นยังไง นี่นะ ชัดเจนนะผม ปัญหาที่เจอ เดี๋ยวให้ทีมงานเราล้างทำความสะอาดก่อนนะครับ นี่นะ ล้างให้แบบ ขาวเหมือนพิตตี้ไหม ขาวโบ๊ะ ไม่เอาเหรอ ไม่เอาขาวแบบพิตตี้เลยเหรอ ไม่ได้ครับไม่ได้นะ เดี๋ยวทำความสะอาดเสร็จ รอประกอบนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว ลูกปืนตลับใหม่นะตัวนี้
มาจากแอฟริกาใต้ของกับอเมริกาใต้มัน ปืนมัน
รอเลื่อนหน่อยรอเลื่อนหน่อยนะครับ ก่อนอัดเข้าไปนะครับ
ผ่อนยางเอาผ่อนยาง
ขอนยางครับขอนยาง นี่ตัวนี้นะที่เป็นปัญหาที่เป็นเสียงดังนะครับ แน่นๆขันแน่นๆแน่นยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเครู้เรื่อง
เอามึงมานั่งไว้มึงสินั่งสิไว้ นั่งสิ
ไม่ได้เดี๋ยวมาจากอาร์เจนตินา
ไปทีมงานเราจะวาง เฟืองท้าย เกียร์ หน้าตาเขาจะเป็นแบบนี้นะเฟืองท้ายเกียร์สวมลงไป ต่อด้วยอะไรครับผม
เอา
เพลา
ออก
เอาออก เป็นแบบนี้นะครับเพลา ต่อกับเฟืองท้ายนะ เหลืออีกตัวหนึ่งเพลาออกเหมือนกันนะ จะสวมเข้าไปตรงนู้นนะครับ
จานออฟ จานออฟเอ้ย
โอเค พอได้ปะ
โอเคพี่เนาะ เอา อีกนิดนึง
เอาออก ต่อกับเฟืองท้าย อีกหนึ่งตัว
นี่ตัวนี้ เอาที่ตัวน้ำกูเนี่ย
ไหนนะ นนหำน้อยเหรอหำน้อย
ตัวไหนตัว
ทีมงานเราประกอบ ชุดเพลาชุดเฟืองลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ต่อไปก็เหลืออะไรครับผม
อากามปู
ฝาก็ปูนะครับ มาประกอบ ดูคลิปนี้ประกอบเกียร์เฟสต้าได้เลยนะครับผมเปลี่ยนลูกปืนตัวเดียวหรือขนาดนี้นะครับ เป็นไงเป็นไง นับ1 ถึง 10นี่เสร็จเลยนะ ดูซ้ำๆนะดูซ้ำๆประกอบได้เลยนะ
มีตุ่ม ตุ่มสูงตุ่มต่ำ ตุ่มสูงตุ่มต่ำ เวลาเราประกอบปุ๊บเราจะเอาทางนี้ออก ออกพอยัง เอาเขาในหันเขาใน เขาพอยังเนี่ยมาดูตุ่มนี้ ห่างกัน นี่
ดูไม่ทันแล้วตากล้องแม่งไปไม่ทันแล้ว
มุมนี้ นี่มุมนี้ เห็นไหม มันมีการเลื่อนเกียร์นี่กันเลยคล้ายๆกันเลยใส่ปุ๊บ
กันเลย ไอตัวนี้ที่เป็นปัญหาใน Eco Sport บ่อยๆใช่ไหม
ใช่
เนี่ย เกียร์ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าอาการมาไม่เหมือนกันต้องระวังให้ดีนะเวลาซ่อมนะครับ
มันก็ลงเลย
มันมีตัวสั่นตัวเงี้ย
ตัวนี้อยู่นี่ตัวสัน
ตัวตาม ออกก่อน ลึก
เป็นไง
เอา
ฮะ
หัวเกียร์เอาตุ้มน้ำมันแน่หน่อย
ยังพูดแต่ว่า
ตุ้มตุ้ม
นี่คืออะไร ตัวนี้มันอยู่นี่ อยู่นี่ เห็นปะ
ใช่
ตัวนี้มันอยู่นี่ มันอยู่จังซี่ เนี่ย
สลักไปใส่ละ
สลักตัวเลย นี่นี่
เอาก่อนใส่ตุ่มตัวนี้ก่อน ใส่ตุ่มนี้
มันเลยขึ้นไปตุ่มนี้เลย
นี่มันมีช่องว่างอยู่นี่เห็นบ่ นี่ ปั๊บเขานี่ปุ๊บ
มันตัวนี้คืออันเขาไหนสบาย
เอามันก็ต้องเข้าในอยู่แล้ว
นี่บอนี่บอ นี่บอ
เอาใส่สลักใส่
แล้วกูเลย
สลักนี่มันบ่ใส่หรอก
นี่ใส่ระบาดนี่
มึงล้างมึงไปใส่
สูงๆเนี่ย โอ้ย
กล้องโดนหัว
เอาบ่
เอาแล้ว
เยี่ยมเอาใส่
หน่วยไหมเนี่ย
ในเครื่องสะพานเลย มันง่ายขึ้นบ่ ยังไงเนาะประธานนี่เอาเลย
มันก็ตีกันเลยท่าดิ
มีลายเดียวแหละ
มือคือสั่น กดดัน อย่าไปกดดันอะไรมัน
ไม่ได้หิวเหล้าแล้วมันกดดันวะ
ฟ้าปิดแล้วไปไหน
ทำงานจะทำแบบนี้ เลือด ออกมาจากกล่อง
ECM ต่อไปเราจะใส่ฝาหลังนะครับ
อ้าวถ้ากลับ
ตรงนี้เฟืองของ ECM 2ตัวนะ
เอานั้นคือเอียงเหรอ
2 ขาที่แหย่เข้ามานะ
เอียง
จะแหย่เข้ามาชนเฟือง2ตัวนี้เลยนะ
เอานั้นไม่ใช่ไหม เราเพิ่ง
กาแดงอ่ะเอากาแดง
โอ้ยถ่ายไม่ทันครับถ่ายไม่ทัน ไม่ทันถ่ายหรือถ่ายไม่ทัน <laughs> ทีมงานเราเร็วอยู่แล้วทีมงานเร็วอยู่แล้ว ประกบฟ้าเข้าไปเรียบร้อยนะครับ กับเคสนี้ เสียงดังในเกียร์ เสียงดังในเกียร์ แก้ไขปัญหานะครับ อันนี้เป็น FC ของทางอู่เรานะ FC ประจำร้านเราเลยนะครับ
เอาที่ตัวน้ำกูเนี่ย
ไหนนะ นนหำน้อยเหรอหำน้อย
ก็ได้ประตู มีปั๊ม อย่างเดียว
เดี๋ยวจวดให้เดี๋ยวจวดให้ นะเดี๋ยวให้ทีมงานเราประกอบเข้าไปนะครับแล้วก็ ออกวิ่งทดสอบทดลองนะครับ เสียงดังเหมือนเกียร์พังเลยนะคันนี้ โปกปากโปกปากโปกปากนะเวลาวิ่งไป FC ตกใจมันเครื่องหรือมันเกียร์พังกันแน่นำเข้ามาตรวจสอบนะเป็นที่ลูกปืนในเกียร์นะครับผม คลิปประกอบก้ามปูแล้วก็ชุดคลัตช์เราทำไปเยอะแล้วนะกันมาดูในเกียร์กันบ้างนะ ชุดซีลชุดซ่อมด้านนอกเปลี่ยนใหม่หมดนะครับ หรือขนาดนี้แล้วต้องเปลี่ยนนะเดี๋ยวเป็นปัญหากลับมานะครับ
ดูจากตรงนั้นเลยเหรอลูกพี่
พวกนี้ชุดคลัตช์ก้ามปูเดิมเขาใช้ได้ปกตินะเดี๋ยว
มันร้อนแดดอ่ะ
ตรงนี้เราจะล้างทำความสะอาดนะครับแล้วก็ นำเข้าไปประกอบนะ เฟียสต้าคันนี้นะครับ เราประกอบเกียร์ก็ไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแล้วก็ให้ทีมงานของเรานะออกวิ่งทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีภารกิจ เยอะนะแล้วคืองานมันเยอะนะเลยไม่ได้ออกไปวิ่งให้ FC ดูนะแต่ว่าให้ทีมงานทดสอบแล้วผ่านแล้วนะครับคันนี้ เหลืออีกอย่างหนึ่งนะ FC ว่าเป็นถ่ายน้ำมันเครื่องให้หน่อยนะเดี๋ยวจัดการให้นะครับกับของเหลวในเฟสต้าคันนี้นะครับ กับงานที่เราทำออกไปนะเรารับประกันทุกชิ้นงานนะครับผม จบงานนะคันนี้พร้อมส่งแล้วนะคันนี้เวลาวิ่งใส่เกียร์จะมีเสียงดังคุกคักคุกคักอยู่หน้าเกียร์นะครับ อยู่ในเกียร์เลยนะ FC นำเข้ามาตรวจสอบนะครับเจอเป็นปัญหาที่ลูกปืนนะครับ ในเกียร์เป็นปัญหานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับและทางเพจ Facebook อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และสำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะครับกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะครับ วันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ
One, two, three, come on!
Come on, come on.